สอนวิธีการชงกาแฟง่ายๆที่บ้านรสชาติเหมือนกับพี่โปรชงให้เราเลยด้วย French Press สูตรอัปเกรดครับ สวัสดีครับ อยู่กับเมธ Coffman x Ricco Channel ในรายการเทคนิคเด็กชง วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการชงกาแฟง่ายๆที่บ้านรสชาติเหมือนกับพี่โปรชงให้เราเลย ด้วย French Press สูตรอัปเกรดครับ เริ่มต้นเลยสิ่งที่เราต้องมีก็คือ French Press สเกลตาชั่ง ไม้คน เครื่องบดแล้วก็กาต้มน้ำเริ่มจากวิธีการชงง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูคลิปสอนชง French Press นะครับกลับไปย้อนดูได้นะครับ แบบละเอียดนะแต่วันนี้ผมจะมาใช้สูตรนั่นแหละ เพื่อที่จะทำให้ รสชาติสะอาดขึ้น clean ขึ้นนะเพราะว่ามีท่านผู้ชมทางบ้านหลาย ๆ ท่านเนี่ยถามเกี่ยวกับว่าชงยังไงให้ง่ายกว่า drip นะก็คืออุปกรณ์ตัวนี้เลย French Press นะครับแล้วก็มีคนถามเหมือนกันว่าแล้วชง French Press เนี่ยมันตกตะกอนครับทำยังไงให้ตะกอนน้อยที่สุดนะครับคลิปนี้มีคำตอบเริ่มต้นนะครับผมก็จะใช้วิธีการตวงเมล็ดกาแฟครับวันนี้ใช้ Ar-Lua Blend นะครับของ Rico Roaster สูตรง่ายๆ ก็เมล็ดกาแฟ 20 กรัมต่อน้ำ 300 ml ครับแล้วก็บดนะฮะ ระหว่างบดก็จะกดต้มน้ำรอไปด้วยนะครับ ผมใช้น้ำอุณหภูมิ 93 องศาสำหรับใครที่ใช้ Componente อยู่แล้วที่บ้านก็ตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ 30 คลิกนะครับ หรือประมาณ น้ำตาลทรายแดงนะครับหยาบกว่าเล็กน้อย อันนี้ก็จะเริ่มจากสูตรร้อนก่อนนะครับเราให้ดู sizing นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้ Componente หา sizing ประมาณนี้ก่อนสำหรับกาแฟคั่วกลางค่อนอ่อนนะครับ เริ่มต้นสมมติว่าผมไม่รู้จักกาแฟหรือเปลี่ยนกาแฟใหม่ก็จะพยายามใช้สูตรเดิมก่อน แล้วก็ชิมนะครับแล้วค่อยปรับ แต่ถ้าเกิด คนที่มีประสบการณ์ก็จะดูจากสีเมล็ดนะโอเค เม็ดตัวนี้อาจจะ เปรี้ยวง่ายเป็นคั่วอ่อนก็จะบดให้ละเอียดขึ้น หรือเห็นตัวนี้เอ้ยสีคล้ำกว่าครั้งที่แล้วที่เราซื้อเม็ดมา ก็จะทำให้มันหยาบขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะ balance รสชาติที่เราชอบนะ ใช้น้ำ 93 องศาเซลเซียส นะครับ ทีนี้แนะนำให้เตรียมที่คน ไว้ข้างๆเลย เพราะเราจะคนภายใน 10 วิแรกเนี่ยเราต้องลงน้ำให้ เรียกว่าหมดได้ยิ่งดีเลยนะครับ ใน 300 นะครับ กด start time ปุ๊บ เทไปเลย รวดเดียวถึง 300 ml 300 ไปนะครับ แล้วก็คน 10 ครั้ง ครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้แต่อย่าเพิ่งกดนะฮะ ปกติเราก็จะทิ้งไว้เลยประมาณ4นาทีนะระหว่างนี้เราก็ไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นก่อนนะครับ ครบ4นาทีนะครับเราก็จะทำการกด กรองตัวกากกาแฟลงไปข้างล่าง ปึ๊บ ตัวนี้กดง่ายนะ French press บางตัวก็จะใช้แรงนิดนึงเพราะว่าบางทียางเหนียวนะครับกดเสร็จปุ๊บ วิธีการที่จะหลีกเลี่ยงตะกอนผมแนะนำว่าก่อนที่เราจะเท มาทานเนี่ยทิ้งไว้อีกสัก1นาทีครับ ให้ตัวตะกอนเนี่ยมันจะค่อยๆลงไปข้างล่างก่อนนะครับ1นาทีเสร็จปุ๊บเราค่อยแยกออกมา แค่นี้เราก็จะได้ French press ที่สะอาดขึ้นนะครับตะกอนน้อยลงนะเดี๋ยวผมจะเทให้ดูปกติผมก็จะเทไม่หมดเกลี้ยงเนาะเพราะว่าเราต้องการหลีกเลี่ยงตะกอนใช่ไหมครับ อะไรประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าตรงเนี้ยตะกอนเต็มเลยนะฮะข้างล่างนะครับตะกอนมันก็จะตกไปอยู่ข้างล่างแล้วเพราะว่าเราทิ้งไว้1นาทีละ ทีนี้มันก็จะสะอาดกว่าที่เรากดแล้วเทเลยแต่ มีวิธีที่สะอาดกว่านี้อีกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีตัว dripper แบบไหนก็ได้ทรงไหนก็ได้นะครับที่บ้านเนาะ ก็จะใช้วิธีกรองเพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็สะอาดขึ้นมาแล้วนะครับใครต้องการแบบ feel โอ้ mouth feel แบบ clean clean เหมือนเราทานกาแฟ drip นะฮะก็ใช้ฟิลเตอร์ ครับทำแบบนี้เลยแล้วก็ล้างฟิลเตอร์นิดนึง ครับล้างกลิ่นกระดาษออกไปก่อน อุ่น dripper นะไม่ให้มันอุณหภูมิมันตกไปมากกว่านี้นะครับเสร็จแล้วก็แทนที่จะเทใส่แก้วเนาะเราก็จะเทใส่ตัว dripper เลยนะครับ เพื่อที่จะกรองตัวผง นะครับหรือตะกอนออกมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีคราบนะครับ ผงกับตะกอน ที่ยังคงเหลือเนี่ยติดกับฟิลเตอร์นะครับ กรองเรียบร้อยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้กาแฟ clean clean เหมือนกับกาแฟ drip เลยนะครับ ดูความ clear ของเขา ครับเพราะตะกอนต่างๆผงต่างๆมันติดอยู่กับตัวฟิลเตอร์หมดแล้วนะครับทีนี้การปรับรสชาติมาลองชิมกันดีกว่า character หลักก็คือตัวกาแฟนะฮะเราก็ดูว่ากาแฟตัวนี้เราควรจะได้อะไรบ้าง ถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับก็ เราก็ดูหน้าซองที่เขา guideline มาให้ข้างหน้าก็ได้นะครับซึ่งกาแฟ Ar-Lua ตัวนี้มี jasmine นะครับมะลิมีความเป็น tropical fruit เหมือนผลไม้เมืองร้อนนะครับอย่างเช่นมะม่วง นะครับแล้วก็มี body เนื้อสัมผัสที่เหมือนไซรัปนะครับลองมาชิมกัน ชิมครั้งแรก ครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ากาแฟตัวเนี้ย มัน ติดขมปลายเยอะนะครับแนะนำให้ปรับหยาบขึ้นก็อาจจะสัก ทีละ2คลิกนะครับถ้าเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเยอะก็ปรับทีเดียวแบบ 3-4 คลิกเลยก็ได้นะครับปรับให้หยาบขึ้นความขมก็จะน้อยลงแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันมีความเปรี้ยวที่โดดขึ้นมาแล้ว body ยังบางอยู่ยังอยู่ในระดับบางนะครับก็จะแนะนำให้ปรับละเอียดขึ้นนะครับเราก็จะได้ความ balance มันจะ balance acidity ครับกรดให้มันนวลขึ้นนะได้ความหวานเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ได้ body เนื้อสัมผัสขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นกาแฟตัวนี้ผมว่าผมปรับได้พอดีเนาะก็เรียกว่าถ้าเกิดใครชงที่บ้านแล้วรสชาติออกมาอย่างนี้ก็ไม่ต้องเสียกาแฟเพิ่มเลยอร่อยเลยนะครับชิมอุณหภูมิที่2เนื้อสัมผัสมากขึ้นนะครับในอุณหภูมิที่ต่ำลงใครดื่มกาแฟดำก็แนะนำให้ เว้นช่วงอุณหภูมิชิมตอนที่กาแฟเริ่มอุ่นตัวลงด้วยนะครับเราจะได้เนื้อสัมผัสกับได้กรดหรือ acidity ที่เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าต่อมรับรสของเราเนี่ยเริ่มทำงานได้ดีขึ้นในช่วงอุณหภูมิต่ำลงมานะครับ ปกติก็ 50-40 องศาลงมาก็เริ่มจับอะไรได้มากขึ้นละแล้วก็ค่อยๆ enjoy ดื่มด่ำกับกาแฟของคุณนะครับ อันนี้เป็นสูตร French Press อัปเกรดจากครั้งที่แล้วนะครับสรุปคือสำหรับอันนี้สูตรร้อนก่อนนะ เราใช้ตัว French Press สกัดเสร็จปุ๊บ แล้วกรองก่อนนะครับแล้วทิ้งไว้1นาทีเพื่อที่ให้ตะกอนมันลงมานะครับสะอาดขึ้นแล้วก็เท อันนี้ก็1 step แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความสะอาดมากกว่านั้นแนะนำให้ใช้ตัวฟิลเตอร์กระดาษช่วยนะครับ dripper ประเภทไหนก็ได้นะครับต่อมาเดี๋ยวผมให้สูตรกาแฟเย็นนะครับสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟเย็นเดิมต้มน้ำ93องศา ใส่กาแฟ 20 กรัมนะครับแต่ครั้งนี้ สำหรับกาแฟเย็นเนี่ยผมจะ ใช้อัตราส่วนกาแฟที่มากขึ้นนะครับเมื่อกี้อยู่ที่1:15นะครับอัตราส่วนของปริมาณกาแฟ ต่อปริมาณน้ำแต่ครั้งนี้ผมจะใช้อยู่ที่1:12นะวิธีการเปลี่ยน ratio ง่ายๆนะฮะมี2วิธีคือปรับจากปริมาณน้ำก็ได้หรือปรับจากปริมาณกาแฟก็ได้แต่ในกรณีนี้ผมจะปรับจากปริมาณน้ำนะฮะเราก็ใช้กาแฟเท่าเดิมใช่ไหมครับแต่เปลี่ยนเป็น1:12ก็เอามาคูณ20คูณ12เท่ากับ240จากร้อนเมื่อกี้ผมใช้น้ำที่300เนาะ ผมจะใช้น้ำเหลือแค่240สำหรับกาแฟเย็นนะครับหรือถ้าใครชอบทาน เข้มไปอีกก็1:10เลยก็ได้นะครับ เหลือ น้ำแค่200ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะ แต่ถ้าทานง่ายๆสบายๆ1:12ก็ตอบโจทย์แล้วนะครับ ผมก็จะใส่กาแฟลงไป 20 กรัม น้ำ 240 นะครับ ในอุณหภูมิ 93 องศาเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ปริมาณน้ำนะ เทรวดเดียวเลยไม่ต้องส่ายนะเทตรงๆก็ได้เพราะสุดท้ายเราคนอยู่แล้ว 240 เมื่อไหร่ หยุดแล้วก็รีบคนนะครับ 10 ครั้ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คนเสร็จก็ปิด แต่ยังไม่ต้องกดนะครับ 4 นาทีเหมือนเดิม ระหว่างนี้ก็จิบกาแฟรอ โทน tropical fruit ออกมาเยอะขึ้นชัดขึ้นในตอนอุณหภูมิเย็นนะครับมีความเป็นเหมือนมะม่วง แล้วก็มีคาราเมลทิ้งท้ายด้วยนะครับก็กาแฟตัวนี้ Ar-Lua Blend นะครับใครสนใจมีขนาด100 กรัม และ500 กรัมนะครับสามารถสั่งผ่าน Shopee หรือ Line แอดได้เลยนะครับพร้อมแล้วนะครับกดนะครับ กรองกากออก ปึ๊บ แล้วก็ไล่ตะกอนเหมือนเดิมรอ1 นาที ตะกอนก็ลงไปข้างล่างพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็เทได้เลยหรือเหมือนเดิมก็กรองกระดาษทิปก่อนก็ได้ แต่ครั้งนี้ผมจะเทไปเลยนะครับเทใส่แก้วน้ำแข็งของคุณสังเกตว่าความใสของเขานะครับก็เรียกว่าตะกอนก็น้อยแล้วนะเพราะว่ามันอยู่ด้านล่างแล้วแต่ก็อย่าเอนจนสุดแล้วกันนะครับ ค่อยๆเทลงไป ดื่มกัน นวล clean นะครับมีความเป็น fruity ที่ชัดเจนนะครับในอัตราส่วน1:12นะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการแน่นกว่านี้อีกแนะนำว่าเหลือ1:10ก็ได้กาแฟ20 กรัมน้ำ200หรือถ้าทานกันหลายคนเนาะจริงๆตัวเนี้ยชงได้ 2-3 เสิร์ฟเลยภายในครั้งเดียวนะครับก็กดเข้าไปเลย30 กรัมน้ำ300ไปเลย1:10นะครับก็ได้กาแฟเย็นแล้วหรือว่า40 กรัมน้ำ400เลยก็ได้สำหรับกาแฟเย็น2แก้วนะครับก็ปรับสูตรเหมือนเดิมครับชิมเสร็จแล้วดูว่า เปรี้ยวแหลมไหมหรือขมนะครับถ้าเปรี้ยวแหลมต้องการ body เพิ่มต้องการ ให้มันมีความหวานหรือ balance ความเป็นกรดนะครับก็บดให้ละเอียดขึ้นแต่ถ้าเกิดขมก็เหมือนเดิมก็ปรับให้มันหยาบลงมานะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการชงกาแฟเหมือนโปรง่ายๆที่บ้านเป็นไงครับก็เลือก French press ตอบโจทย์ง่ายแช่อย่างเดียวนะครับเสร็จแล้วก็ปรับสูตรอย่างที่กล่าวไปนะครับกาแฟนะครับเลือกโทนรสชาติที่ต้องการก่อนนะครับอยู่ที่ตัวกาแฟก่อนเสร็จแล้วก็สกัดเล่นลูกเล่น detail อีกทีหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเมล็ดกาแฟตอนนี้เรามีขายทั้ง100 กรัมและ500 กรัมนะครับ Ar-Lua Blend ครับดูลิงก์ได้ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรในอนาคตคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย สวัสดีครับ